ถ้าโดนผีอำจะทำยังไงดี
กูเชื่อว่าความง่วงเหงาหาวนอนของมึงชนะผีอำเสมอ กูเห็นแต่ละคนโดนผีอำกูเห็นยังนอนต่อได้ไม่เห็นกลัวหาอะไรเนี่ยมึงมโนกันไปเองอะว่าผีอำสุดท้ายมันก็หลับอยู่ดีเพราะฉะนั้นความง่วงเนี่ยชนะทุกสิ่งแม้แต่กาแฟมึงเอาชนะได้เลยคิดดูแล้วคาเฟอีนยังเอาชนะความง่วงไม่ได้เลยแล้วนับภาษาอะไรกับผีอำ
ถ้าหมอดูทักว่าคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่จะเปลี่ยนหมอดูหรือจะเปลี่ยนคนคุย
เปลี่ยนตัวมึงเองอะแหละไม่ได้มีปัญหาที่ทั้งหมอดูและไม่ได้มีปัญหาที่คนคุยปัญหาอยู่ที่มึงปัญหาคือมึงเลยสันดานมึงไม่ดีเพราะฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนคือเปลี่ยนสันดานไม่ใช่ไปเปลี่ยนหมอดูกับเปลี่ยนคนคุย
จริงไหมว่าอย่ามองคนที่ภายนอก
อย่ามองที่ภายนอกแล้วมึงจะมองที่ภายในอย่างเดียวเหรอมึงเห็นครั้งแรกคือมึงเห็นภายนอกมึงไม่ได้เห็นภายในมึงจะไปแหกดูตรงไหนอะวิธีการคืออะไรมึงก็ต้องดูจากภายนอกเขาก่อนว่าการกระทำทางกายเขาเป็นยังไงคำพูดทางวาจาเขาเป็นยังไงเมื่อมึงรู้วาจากับกายเขาเดี๋ยวมึงจะรู้ใจเขา
อยากเป็นคนตื่นธรรมต้องทำยังไง
ต้องปฏิบัติต้องลงมือกระทำตามหลักคำสอนพระเจ้าอันดับแรกคือมึงต้องเลิกโง่ต้องเลิกโง่เลิกปัญญาอ่อนก่อนถ้ามึงเลิกโง่เลิกปัญญาอ่อนในสายมูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแบบที่มึงมีมาได้ความเห็นผิดๆเหล่านี้วันหนึ่งมึงจะตื่นรู้ตื่นตัวตื่นทำได้แล้วชีวิตมึงจะดีขึ้นเป็นคนตื่นทำอย่างแน่นอน
ทิ้งท้ายคำคมสไตล์คนตื่นธรรม
คำคมไม่มีมีแต่กระโถนคมๆมาไหมล่ะตีกระบาลก็ให้น่ะมึงต้องตื่นรู้ตื่นตัวขยันขันแข็งในความเพียรมีสติสัมปชัญญะในการพิจารณาทุกอย่างอย่างมีหลักเหตุหลักผลถ้ามึงไม่พิจารณาทุกอย่างอย่างมีหลักเหตุหลักผลเราจะเป็นคนโง่การที่เราทุกคนใช้ชีวิตต้องใช้ชีวิตอยู่บนความจริงอยู่บนหลักเหตุหลักผลดังนั้นมึงจะเชื่ออะไรจะทำอะไรอย่าลืมมึงต้องคิดก่อนว่ามันจริงไหมมันใช่ไหมมันเป็นเหตุเป็นผลสอดรับไม่ขัดแย้งไหมแต่กูเห็นพวกมึงแต่ละคนแต่ละคนทุกวันเนี่ยเชื่ออะไรในสิ่งที่เพ้อเจ้อไร้สาระไม่มีเหตุมีผลนั่นแหละจึงเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนไทยโดนหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์โดนหลอกจากคนที่หาผลประโยชน์อยากได้ทรัพย์จากเราเราจึงเป็นเหยื่อกับบุคคลเหล่านี้เพราะนั้นฝากไว้ถ้ามึงไม่มีเหตุมีผลยังมีความโง่ยังมีความปัญญาอ่อนอยู่ในตัวเองไม่ยอมแก้ไขสันดานตัวเองใหม่กูจะกระโถนตีกระบาลมึงให้
จอมปลวกขึ้นบ้านเขาบอกว่าให้เอาอาหารมาถวาย
เออมึงก็กราบมาสิ จอมปลวกขึ้นบ้านมึงจะกราบมันให้มันแดกทั้งบ้านมึงก็เอากูจะรอดูกูยินดีกับมึงด้วยนะถ้ามึงเชื่อตามเขา ปลวกขึ้นบ้านเขาแนะนำให้เอาของมาไหว้ดี ช่วยเพิ่มอาหารให้มันแดกให้หมด แดกให้หมดตั้งแต่บ้านยันของที่มึงไหว้น่ะแดกเลย เออแดกมึงเข้าไปด้วยจะได้ไม่มีเพราะคนที่โง่โง่คือมึงไม่ใช่บ้าน
เขาบอกว่าถ้าสวดมนต์ทุกคืนจะทำให้เราสวยขึ้นจริงไหมคะ
กูว่าศัลยกรรมง่ายกว่า สวดมนต์ไม่น่าช่วยได้นะสภาพ สภาพที่มึงเป็นอยู่กูว่าไม่น่าช่วยได้ เออถ้าสวยในใจเนี่ยไม่แน่แต่ถ้าสวยภายนอก
เมื่อวานไปดูหมอมา หมอดูทักว่า ปีเนี้ยจะได้ขยับขยาย
ธุรกิจเหรอพี่
เปล่า เสื้อผ้า
กูจะบอกให้นะนอนน่ะจนตื่นน่ะรวย มึงจำไว้นะคนรวยจะนอนน้อย คนจนจะนอนเยอะมึงจำไว้มึงไปถามดูได้เลยคนรวยรวยนอนน้อยหมด ตื่นนอนดึกตื่นเช้าหน้าบ้านเขาให้เอาน้ำตกมาวางจะทำให้มีเงินทองไหลมาค่ะ ซื้อน้ำตกหมดกี่บาท แล้วมึงเสียค่าไฟค่าน้ำตกบนดีกี่บาทค่าไฟ แล้วตังค์มึงจะได้มาจากไหนกูถามแค่เนี้ยถ้าไม่ได้ไปทำงานเออกูว่าซื้อน้ำตกหมูยังง่ายกว่าถ้ามันทำได้จริงกูจะซื้อน้ำตกไปของตัวเองเลยหาแล้วกูจะไปสร้างบ้านในน้ำตกในอุทยานแห่งชาติกูรอดูซิเงินกูจะมาไหมหรือตำรวจจะมาจับกู
อยากรวยบูชาอะไรดีครับ
ทำงานจ้า ไม่ใช่บูชาอะไรทำงานแค่คำถามมึงก็ไม่รวยแล้วกูจะบอกให้ ใครที่ตั้งคำถามว่าทำอะไรแล้วรวยนะแค่คำถามมึงมึงก็ไม่มีวันรวยแล้ว บูชาอะไรแล้วรวยอย่างเงี้ยรู้เลยชีวิตมึงไม่มีทางรวยกูบอกเลย
เลี้ยงกุมารทองจะรวยไหมคะ
มึงเลี้ยงหรือยังล่ะแล้วรวยหรือยัง กุมารทองมันยังไม่มีปัญญาเดินออกไปซื้อขนมน้ำแดงเองเลยมันยังต้องให้มึงไปซื้อน้ำแดงมาไหว้บัน แค่ปัญญาไปซื้อน้ำแดงเนี่ย เซเว่นเนี่ยมันยังให้มึงซื้อมันยังให้มึงจ่ายตังตังซื้อเลยผมเปลี่ยนเบอร์มงคลแต่ยังไม่เห็นถูกหวยเลยครับก็มึงโง่ไงก็ถูกต้องแล้วที่มึงจะไม่ถูกมึงโง่ไง ยังไม่รู้อีกเหรอว่าทำไมมึงเปลี่ยนเบอร์แล้วไม่ถูกหวย มึงจะเปลี่ยนเบอร์มันก็ไม่ถูกมึงไม่เปลี่ยนเบอร์มันก็ไม่ถูก คนมันจะไม่ถูกก็คือไม่ถูก มึงรู้คำตอบหรือยัง ว่าทำไมมึงเปลี่ยนแล้วถึงยังไม่ถูกก็มึงโง่เปลี่ยนไงโง่ทำไมล่ะโง่เอง ช่วยไม่ได้เนี่ยที่มาคำว่าโง่แดก อะไรแดกหวยเปลี่ยนเบอร์มงคลตามหมอดูอะไรแดกหมอดูแดกเรียบร้อยแล้วมันยังไม่รู้ตัวอีกนะ คนที่ยืมเงินไม่คืนมันจะได้รับบาปกี่โมงครับ ก็แล้วแต่มันน่ะ เราจะไปยุ่งกับบาปมันทำไมล่ะทำไมไม่ยุ่งกับบาปตัวเองล่ะ แล้วเราไปโง่ให้มันยืมทำไมล่ะช่วยไม่ได้นี่ก็รู้อยู่แล้วว่าการยืมมันมีโอกาสในการที่มันจะไม่คืนเราจะมาโทษใครโทษตัวเองอะไรให้เขายืมตังค์ จำไว้ในพวกเจ้าหนี้ทั้งหลายนะ เวลาให้เนี่ยไม่คิดไงไม่รู้จักพิจารณาใคร่ครวญก่อนว่ามันจะคืนหรือไม่คืน เราต้องยอมรับตามความเป็นจริงก่อนว่าคนที่ให้ยืมมันคือใครคือเราเรามีเจตนาดีมีจิตใจเมตตาดีก็จริง แต่เราต้องไม่ลืมไงว่าทุกอย่างมันเดินสู่ความเสื่อม วันนี้มันบอกรับปากอย่างเดียวว่ามันจะคืนแต่วันหนึ่งมันอาจจะไม่คืนก็ได้อะไรอนิจจังไม่เที่ยง มันมีความแปรปรวนเป็นธรรมดาถ้าเราอยากให้เราต้องยอมรับผลให้ได้ว่าวันหนึ่งมันมีโอกาสจะไม่คืน ไม่ใช่ว่าให้ยืมแล้วเราไปตั้งความหวังอย่างเดียวว่าจะต้องได้คืนอย่างเดียวเพราะอะไรมันไม่เที่ยง เออนักศึกษากูชอบจริงๆ อ่าใส่นักศึกษามาหาพี่เลยค่าเทอมมียังจ้าหนู
Wow.
อ่าค่าเทอมมียังจ้า
Wow.
นะใส่เสื้อนักศึกษามากระดุมปีๆเนี่ยมาจ้าวันละพันไปเลย นะฮะ ดาวรุ่งพุ่งแรงกระดุมนี่จะพุ่งใส่หน้ากูอยู่แล้วนี่ติดกระดุมไม่ได้แล้วนี่นั่นเปี้ยมาเลย มึงดูเอาละกัน ทุกข์มะทุกข์ ตอนกูอยู่กับมันเนี่ยมีความสุขมากเลยโอ้ยดีด้าดีใจแต่เวลากูหันมาดูเงินในกระเป๋าตัวเองทุกข์มะ ทุกข์มากกูหันมาดูเงินในบัญชีตัวเองกูทุกข์มากแต่กูหนีออกจากความทุกข์นี้ได้ไหมไม่ได้เพราะอะไรกูอยากมากกูชอบ นักศึกษากูชอบจริงๆ
อาจารย์คะนางกวักมีจริงไหมคะ
แล้วนางกวักคือใครอะไรยังไงประมาณนี้นะนางกวัก คำถามคือ ทำไมเราถึงคิดว่านางกวักมีจริง ถ้านางกวักสามารถเรียกโชคเรียกลาภเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ได้ เงินหมื่นหนึ่งไม่ต้องเอานะพวกมึงอ่ะ คือรัฐบาลซะจะเอามาทำอะไรอ่ะใช่หรือเปล่าก็ให้มันกวักเองสิเรียกเองให้ประเทศชาติบ้านเมืองเอาเงินที่ต้องเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นไปสร้างถนนต้องไปซ่อมแซมพวกมึงก็หาคดีแล้วเอานางกวักมาตั้งง่ายจบใช่ไหมล่ะไม่ต้องทำงานนอนอยู่บ้าน ถูกเปล่าเพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามันไปคิดเห็นผิดคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถดลบันดาลหรือเรียกเงินกวักเงินกวักทองอันดับแรกคือกวักสมองกลับมาก่อนนะสติกวักสติปัญญาตัวเองกลับมาก่อนเวลาอาจารย์พูดอย่างนี้คนก็จะด่าอาจารย์ละว่าอาจารย์ไปขวางเขาก็เขาเชื่อศรัทธามึงจะเชื่อมึงจะศรัทธาก็ศรัทธาไปสิไม่ได้ไปว่าไม่ได้ไปห้ามแต่กำลังชี้ให้เห็นว่ามันไม่เป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตอยากได้เงินต้องตั้งใจทำงานไม่ใช่เอานางกวักไปนั่งกวักทุกวันนี้ไม่ใช่มีแค่ว่านางกวักน้ำหมูเด้งกวักก็มีนะ มันปัญญาอ่อนขนาดเอาหมูเด้งมากวักทรัพย์เรียกทรัพย์ไปนะทุกวันเนี้ย เห็นไหมมันไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายแต่เราเชื่อไหมเออเชื่อว่าอาจารย์ เนี่ยเห็นไหมมันไม่มีเหตุไม่มีผลผู้เจ้าเลยบอกว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ความเชื่อไม่ใช่หลักสัจจะความจริงไม่มีหรอกถ้าจะเอาอีนางกวักมาจริงๆพวกมึงไปนั่งใส่ชุดไทยนั่งกวักหน้าบ้านดีกว่าเพราะว่าง่ายเวลาผัวกลับมามันวิ่งหนีไปก็อย่าตกใจแล้วกันนะตกใจหน้าเมียตัวเองอย่างเงี้ยนะมานั่งเป็นนางกวักอยู่หน้าบ้านเออถ้าคนกวักกันเองน่าจะยังง่ายกว่าคืออะไรเดินออก ยืนขายหน้าร้านแล้วไปยืนเรียกลูกค้ามานี่วันนี้ลดโปรโมชั่นแบบนี้สินค้าฉันดียังไงนี่สินางกวักตัวจริงชี้แจงว่าสินค้าเราดียังไงมีคุณภาพยังไงบอกตามหลักสัจจะความจริง นี่สินางกวักตัวจริงคืออะไรกายวาจาใจสุจริตในการหาเงินหาทอง
อาจารย์คะพ่อแม่บอกว่าถ้าเราจุดธูปไม่ติดแสดงว่าเจ้าที่เจ้าทางไม่ให้อภัยจริงหรือเปล่าคะ
เพอเจอจ้าพ่อแม่น่ะเพอเจอ เขาไปเอาหลักการนี้มาจากไหนพระพุทธเจ้าเคยสอนเหรอ ไอหลักวิธีการอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าเคยสอนเหรอ เออแล้วทำไมต้องขออภัยไปไปมีปัญหาอะไรกับเขา อะเคยเจอหน้าเขาหรือเปล่าไม่เคยอ้าวไม่เคยแล้วรู้ได้ไงว่าเขาโกรธเราอยู่ ใครเป็นคนบอกโทรคุยกับเขาหรือยัง เขาโกรธอะไรเราเรารู้ไหมไม่รู้อ้าวไม่รู้แล้วไปขอขมาเขาทำไมอ่ะ เราจะขอโทษใครเราต้องรู้ก่อนสิว่าเราทำอะไรผิด จู่ๆไม่รู้ว่าทำอะไรผิดให้กูไปจุดธูปขอโทษกูทำอะไรผิดวะ คำถามกูทำอะไรผิดมารู้หรือยังไม่รู้ไม่รู้แล้วไปขอโทษทำไมอ่ะมันไม่มีเจ้าที่เจ้าทางอะไร บ้านมึงก็มึงไงเจ้าของบ้านแล้วใครจะเป็นเจ้าที่บ้านนั้นแล้วก็มึงไง
อาจารย์คะอาจารย์เคยเห็นผีไหมคะ
เคยกูเคยเห็นหมดละ กูเห็นมึงกันนะ เออเห็นมึงอย่างละผีพอกัน
อาจารย์คะโบราณบอกว่าถ้าเรากินไข่ต้มก่อนนอนแล้วเราไม่กินน้ำเนื้อคู่จะเอาน้ำมาให้เรากินในฝันจริงหรือเปล่าคะ
กูว่าโบราณหลอกมึงละ กูว่าโบราณเนี่ยกำลังจะเอามึงไปอยู่ด้วยแล้วล่ะ กูว่าถ้ามึงทำตามมึงเตรียมตัวไปอยู่กับโบราณได้เลยไปเป็นพวกเดียวกับโบราณได้เลยกูแนะนำไปอยู่ด้วยกันเขากำลังจะมารับมึงแล้ว เขาหลอกมึงว่าถ้ามึงกินไข่ต้มไม่กินน้ำก่อนนอนเนี่ยมึงจะเจอเนื้อคู่ เพราะเนื้อคู่เนี่ยจะฝันว่ามึงเนี่ยเอาน้ำเอาเขาเอาน้ำมาให้มึงกินในฝันและคนนั้นแหละคือเนื้อคู่มึง และกูถามนะสมมติถ้าเป็นเรื่องจริงตามโบราณว่ามึงแล้วในฝันมึงเห็นจริงๆว่ามีเอาน้ำมาให้ แต่กูสมมติเป็นหมาล่ะเป็นหมาคาบขวดน้ำมาให้มึงแดกน้ำในฝัน แสดงว่าหมาตัวนั้นเป็นเนื้อคู่มึงนะแสดงว่าในอนาคตเนื้อคู่มึงคือหมานะ มึงจะเอาหมาทำผัวเหรอ กูถามจริงมึงบอกว่าคนแรกที่เอาน้ำมาให้มึงในฝันคนนั้นคือเนื้อคู่ ถ้าหมาคาบขวดน้ำมาให้มึงกินน้ำแสดงว่าหมาตัวนั้นคือเนื้อคู่มึงนะ เอามา เอาหรือเปล่ายินดีนะมึงยินดีมีหมาเป็นผัวนะเอาเปล่ามึงอย่าปฏิเสธเนื้อคู่มึงนะเพราะโบราณเขาบอกมึงมึงต้องเชื่อโบราณนะ
อาจารย์คะ ถ้าเราหิวตลอดเวลานี่เป็นกรรมอะไรคะ
แก้ที่ปากหนูลูก มันไม่ได้เป็นปัญหาที่หนูหิวตลอดเวลาเพราะหนูทำกรรมอะไรมา เออสิ่งที่หนูทำคือหนูหนูไม่รู้จักประมาณในการกินหนูไม่รู้จักคำว่าโภชนามตัญญุตากินแต่พอดี เอออย่างหนูนี่เขาไม่เรียกว่ากินลูกหนูเขาเรียกว่ายัดหา เออเขาเรียกว่าสวาปามเขาไม่เรียกว่ากินธรรมดาเพราะหนูกินได้ทุกชั่วโมง กูเกิดมากูไม่เคยเจอใครกินได้ทุกชั่วโมง กูไม่เคยฟังจากมึงนี่แหละ นะอันนี้ไม่เรียกว่ากินแล้วเขาเรียกว่ายัดหา มึงลองดูซิกินแค่สามเวลากินได้ไหมอย่าไปกินจุกจิกจอกแจกมันจะเป็นกรรมหาอะไรมึงเป็นคนสร้างเหตุสร้างปัจจัยเองมึงไม่ซื้อมาจะมีมันจะเข้าไปในกระเพาะอาหารมึงได้ไหมล่ะ มึงต้องซื้อมามึงซื้อมามึงต้องเคี้ยวมึงต้องเคี้ยวมึงต้องกลืนกลืนลงไปในกระเพาะอาหารมึงมึงต้องสร้างเหตุมึงแค่หยุดสร้างเหตุก็จบแล้ว มึงก็อย่าไปสรรหาซื้อมาสิมึงก็อย่าสรรหากินก็ไปสิรู้จักพอดีในการกิน มันไม่ได้เกี่ยวกับมึงไปทำกรรมหาอะไรมามันเกี่ยวกับสันดานมึงล้วนเลยมึงควบคุมปากตัวเองไม่ได้มึงควบคุมใจตัวเองไม่ได้มึงควบคุมความอยากตัวเองไม่ได้จากการอยากกิน มึงก็ต้องควบคุมการอยากกินให้ได้มันจะอยากอะไรนักหนาก็ลองบังคับตัวเองก็แค่นั้นน่ะ แก้ที่ตัวเองสิมึงไม่ต้องไปแก้ที่ไหนแก้ที่ตัวเองก็มึงเป็นคนกินนะมึงก็ต้องแก้ที่ตัวมึงอ่ะ ไม่ได้มีใครบังคับกระแทกเข้าไปในปากมึงซะเมื่อไหร่หรอก็เปล่าเออก็หยุดกินซะสิ
อาจารย์คะขอวิธีการเสริมเสน่ห์ไปไหนมีแต่คนรักคนเมตตาค้าขายดีหน่อยได้ไหมคะ
ทำศัลยกรรมจ้ะ ผ่าหน้าทุบหน้ารื้อหน้า นั่นแหละวิธีการเพิ่มเสน่ห์ หลายคนบอกกูมากเลยนะโอ้ยการมีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องหล่อก็ได้กูไม่เชื่อ การมีเสน่ห์ไม่จำเป็นต้องสวยก็ได้กูไม่เชื่อมึงจำไว้นะคนมีเสน่ห์คือคนสวย คนมีเสน่ห์คือคนหล่อ หล่อกับสวยไปที่ไหนคนก็ต้อนรับ มึงขี้ลิ้วขี้เหร่ไม่มีใครก็สนใจมึงหรอกกูจะบอกให้ วิธีการทำเสน่ห์ไม่ใช่การไปลงหน้าหน้าทอง ไม่ใช่ไปแปะทองคำเปลวเต็มหน้า ไม่ใช่ไปเขียนลายมือไม่ใช่ไปสักปากสักคิ้วเพื่อเพิ่มเสน่ห์เลขยันต์ ศัลยกรรม หรือออกใหม่ ทำใหม่ ง่ายมึงเชื่อกู
อาจารย์คะเขาบอกว่าถ้าเราชี้สายรุ้งแล้วนิ้วเราจะกุดจริงหรือเปล่าคะ
มึงนี่ก็ปัญญาอ่อนเป็นเด็กอนุบาลเลยสมองมึงนี่แค่เด็กอนุบาลเหรอฮะชี้นิ้วแล้วนิ้วกุดเนี่ยชี้ลุงแล้วนิ้วกุดเนี่ย มึงเป็นเด็กอนุบาลเหรอ มึงเพิ่งเกิดมามึงเพิ่งโตมาเหรอ ฮะ ทำไมเวลามึงชี้นิ้วแล้วเทวดาห่อมาฟันนิ้วมึงขาดเหรอหรือยังไง โอ้ย
อาจารย์ขาบ้านหนูเจ้าที่แรงมากเลยค่ะทำยังไงดีคะ
ทำไมอ่ะเขาถีบมึงตอนนอนเหรอหรือเขาถีบมึงตอนเดินบันไดอยู่อะหรือเขาถีบมึงตอนนั่งดูทีวีเจ้าที่แรงมึงรู้ได้ยังไงว่าเจ้าที่บ้านมึงแรงใครบอกมึงแต่มึงตอบกูซิใครบอกมึงว่าเจ้าที่บ้านมึงแรงมึงถึงต้องมาถามหาวิธีการว่าจะทำยังไงมึงบอกกูหน่อยยกตัวอย่างเช่นเจ้าที่แรงยังไงขอวิธีการแรงของเจ้าที่มึงหน่อยเขาด่าเก่งเหมือนกู
อาจารย์ขาเขามีแฟนใหม่ไปแล้วหนูต้องรอเขาไหมคะ
รออะไร รอทำไม เขามีแฟนใหม่ไปแล้วมึงยังจะรออีกเหรอ กูเคยเห็นใครรอรู้ไหมหมาหมารอเจ้าของจะนานแค่ไหนถ้าเจ้าของเอามาไปปล่อยมันก็จะรออยู่ที่เดิมอย่างนั้นอ่ะ แต่กูไม่เคยเจอเพื่อนคนรอ ถึงขนาดว่าเขามีแฟนใหม่ไปแล้วมึงยังมานั่งรอ มึงจงรักภักดีกับคนชั่วๆเร็วๆขนาดนั้นเลยเหรอ กับการที่เขาทิ้งมึงไป กูใช้คำไม่ถูกกูใช้คำว่าคนเลวคนชั่วไม่ได้เพราะเขาไม่ได้เลวไม่ได้ชั่วเขาแค่ทิ้งมึงไป และเขาไปมีคนใหม่จะไปด่าว่าเขาเลวชั่วไม่ได้มึงรอทำไม สติกลับไปอยู่กับปัจจุบัน หาใหม่ไม่หาก็กลับไปใช้ชีวิตของตัวเองได้แล้วมึงจะมานั่งรอทำไม มึงหนักแล้วนะถึงขั้นว่าเขาไปมีคนใหม่ยังมานั่งรออยู่ได้จะรอเพื่ออะไร เลิกกลับไปใช้ชีวิตของตัวเองได้แล้วมีสติสัมปชัญญะในการดำเนินชีวิตต่อไป ถ้าอยากจะมีใหม่ก็มีไปแต่มึงจำไว้ว่าการมีผัวมีเมียมันเป็นทุกข์ในโลก แล้วมึงจำไว้ได้เลยว่าถ้ามึงมีผัวอีกคนนึงมันก็อาจจะซ้ำรอยเดิมก็ได้มึงอาจจะทุกข์ใจหนักหนาสาหัสจะเป็นจะลายแบบเดิมอีกต่อไปก็ได้ วิธีการเดียวคืออะไรถ้ามึงเห็นแล้วว่าการมีผัวมีเมียมันเป็นทุกข์วิธีการแก้ไขคืออะไรอย่าไปสรรหาเอามามีอีกเพราะโอกาสในการที่มึงเนี่ยจะมีความช้ำรักทุรนทุรายแบบนี้อีกจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้เสมอเพราะอะไรมันอนิจจังไม่เที่ยงไม่ต้องไปรอ
อาจารย์ขาขอวิธีการแก้หัวใจที่แตกสลายหน่อยได้ไหมคะ
น้ำเน่ามากแก้หัวใจที่แตกสลาย อืม สมควรแล้วที่แตกสลายนะเสียวเหลือเกินแก้หัวใจที่แตกสลาย กูฟังแล้วกูแบบโอ้กระโถนซ้ำไหมล่ะ กูว่ารุ่นนี้น่าจะต้องซ้ำอ่ะกูว่าไม่ต้องแก้หรอกซ้ำดีกว่า โอ้โหใช้คำแตกสลายต่อไปนะ
อาจารย์นั่งพูดทั้งวันอาจารย์ไม่เมื่อยบ้างเหรอคะ
วันวันหนึ่งกูนั่งอย่างเงี้ยนะนั่งประเพียบเนี่ยกูนั่งนานมากกูแทบจะนั่งตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นถึงสองทุ่มด้วยซ้ำไปกูเนี่ยทุกวันนี้จะเป็นอัมพาตแดกแล้วอีกหน่อยเนี่ย อีกหน่อยกูติดเตียงสอนธรรมะ มึงเตรียมตัวรอกูได้เลยอีกหน่อยกูนอนเตียงติดเตียงปากกูพูดได้หันหน้าหันคออย่างนี้กูนอนแบบอยู่บนที่นอนติดเตียงเพราะอะไรกูไม่ได้กายภาพเลยกูกายภาพไม่ได้เลยนั่งติดอยู่กับพื้นเนี่ย สอนทั้งวันทั้งคืนกูไลฟ์สดเสร็จหันมาทางนี้คนมานั่งรอเต็มไปหมด อีนี่ชุดแรกกลับไปชุดใหม่มากูหันกลับมาทางนี้แล้ว วันวันกูไม่ต้องทำหาอะไรเลยนั่งอยู่เงี้ยพูด อีหน่อยกูติดเตียงกูเป็นผู้ป่วยติดเตียงใส่ท่อ เออไม่ต้องทำหาอะไรกันละกูว่า
อาจารย์คะแปดเก้าสามอันหนูเลยซื้อแปดหกสามถูกเฉยเลย
<laughs> เก่งสุดๆกูยอมเยี่ยมจริงๆมึงเอาชนะเจ้ามือได้งวดนี้กูชมมึงตบมือให้อะกูตบมือให้มึงหน่อย มึงฉลาดกว่าเจ้ามือ
อาจารย์ขาอาจารย์พูดจาเพราะๆอ่อนหวานอ่อนหวานเหมือนพระปีนเสากับพระสันติได้ไหมคะอยากฟังอาจารย์พูดแบบนั้นนะคะ
กูไม่อ่อนหวานให้มึงหรอกกูไม่สำรวมสัมมาวาจากูไม่สำรวมวาจาสิ่งที่มึงควรทำคือมึงไปหาพระประหลัดธีระ พระอาจารย์สันติไปไปฝากตัวเป็นอาจารย์คนพูดจาหวานหวานอย่างนั้นนะเอาที่มึงพอใจกูพูดไม่หวานไม่ต้องมาสนใจกูนะ กูยอมกูเป็นคนไม่มีวาจา อันสุภาพเรียบร้อยอ่อนหวาน กูไม่เหมือนพระอาจารย์สันติกับกูไม่เหมือนพระอาจารย์ปีเสามึงไปหาอาจารย์สองคนนะนะ เป็นพระอาจารย์ที่ประเสริฐเลิศเลอสำหรับชีวิตมึงมึงไปกราบขอท่านเป็นอาจารย์ แนะนำนะนั่นน่ะสองรูปนั้นน่ะเหมาะกับมึงมากเหมาะกับมึงที่สุด
อาจารย์ผมมีเรื่องจะฟ้องอ่ะ จับฉลากปีใหม่ที่บริษัทอ่ะผมซื้อของดีไปอ่ะทีนี้ผมจับได้ของเสงเคงมากเลยอ่ะ
มึงอยากจับกับเขามึงก็ไม่ต้องไปคาดหวังคนแต่ละคนมาซื้อของไม่เหมือนกันมึงจะให้ทุกคนมาถูกซื้อของถูกใจมึงเหรอ มึงอยากได้ทองบาทหนึ่งว่างั้นเถอะ
ใช่
งบเท่าไหร่ก่อน
สองร้อย
มึงจริงจังอะไรสองร้อยไม่ได้จับเอาบ้านไม่ได้จับเอารถ จับเอาสนุกแค่จับฉลากมึงจับฉลาก เลขกูอีกแล้วไม่ใช่เลขกู เลขพวกมึงนั่นแหละไปตีกันเอง มาโทษกูว่าเป็นเลขกูเดี๋ยวกูก็โดนอีก ทุกวันนี้ดราม่ามากมายมหาศาลเลยจะมายัดเยียดให้กูเป็นคนใบ้หวยอีก มึงถูกกันเองไม่เกี่ยวกับกู เดี๋ยวคนก็มาจ้องจับผิดกูอีกคิดว่ากูให้หวยใบ้หวยไม่สอนธรรมะแล้วดีแต่ใบ้หวยอย่างเดียว หลงตัวเองว่าตัวเองใบ้หวยถูกห้างวดติด สามีหลงสาวใน TikTok ค่ะมึงก็ไปเป็นสาว TikTok สิเขาจะได้หลงมึงบ้าง มึงทำตัวเป็นสาวทึนทึกเขาก็ไม่แปลกใจหรอกที่เขาจะไม่หลงที่เขาจะหลงเขาจะไม่หลงมึงอะนะเขาก็ไปหลงสาว TikTok กันหมด หนูหาเงินเก่งมากแต่มันก็หมดเร็วมากทำไงดีคะ แล้วใครเป็นคนใช้เงิน มึงใครเป็นคนหาเงิน มึง แล้วมึงจะแก้ยังไงอ่ะ ก็แก้ที่มึงไงก็ทุกอย่างมันคือมึงอ่ะมึงหาเงินใช่ใครใช้เงินก็มึงอ่ะ แล้วมึงถามกูว่าทำยังไงดี ก็แก้ที่มึงอะนะมึงก็แค่เลิกใช้เงินไงแค่นั้นเลยง่ายๆเลิกใช้หาอย่างเดียว ถ้าจะใช้ก็รู้จักประมาณในการใช้เงิน ไม่ใช่ใช้ไม่จบไม่สิ้นใช้ไม่ยุติไม่มีสติสัมปชัญญะในการใช้เงินอันนี้ไม่เกิดประโยชน์เกิดโทษ
อาจารย์ขาอวยพรก่อนนอนให้หน่อยได้ไหมคะ
อืม ขอให้มึงตายตาหลับนะ
อาจารย์เบียร์ครับ ผมขอทำอาจารย์เบียร์สักคำดิ ตอนที่อาจารย์เบียร์ไว้ผมยาวๆอ่ะอาจารย์เบียร์หล่อนะดูดีด้วย แล้วอาจารย์จะโกนหัวทำไม
โกนไว้หมาถามจ้า ทำไมต้องใช้ทองคำครับเพราะทองม้วนเอาไปห่อเจดีย์ไม่ได้
ว้า ไอ้หนุ่ม เอ็งคิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
แค่นั้นเลยว่าทำไมต้องใช้ทองคำเพราะทองม้วนเอาไปห่อเจดีย์ไม่ได้ ถ้าทองม้วนห่อเจดีย์ได้กูก็จะรับทองม้วนนะกูไม่รับทองคำกูจะให้มึงซื้อเป็นปิ๊บๆมาให้กู แต่มันทำไม่ได้ไงกูก็เลยใช้ทองคำแทน แล้วอย่าบอกแล้วมึงไม่ต้องมาถามกูนะว่าทำไมต้องใช้ทองเหลือง เออเพราะทองเหลืองมันดำมันต้องคอยเอาคนเนี่ยปีนขึ้นไปขัดทองเหลืองให้มันเงา
จาน ช้างมีกี่ตัว
โอ้ยลำบากลำบนกูอีก มึงจะถามทำไมเนี่ยว่ามีกี่ตัวกูก็สงสัยไปด้วยเลยเนี่ย
ลองนับดูจาน
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด
ชัวร์นะจาน
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ด
ตกลงเจ็ดตัวนะจาน
ใช่มีเจ็ดตัว เจ็ดตัว
บนกี่ตัวล่างกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่แถวบนมีสี่ตัวแถวล่างมีสามตัว ข้างบนสี่ข้างล่างสามเนี่ย
งวดนี้นะจานนะ
เดี๋ยวกูกระโถนตีปาก ต่างคนต่างมีใหม่กันแล้ว แต่ยังเป็นห่วงเป็นใยกัน หมายความว่ายังไงคะ เพอเจอ อาจารย์บอกแนวทางงวดนี้หน่อยค่ะถ้ากูรู้กูก็คงรวยไปแล้วแหละป่านนี้กูอยู่คฤหาสน์หรูหลังละร้อยล้านแล้วเพราะกูจะต้องถูกหวยทุกงวดป่านนี้นะลอตเตอรี่ที่อยู่แถวบ้านกูไม่มีใครได้ซื้อแล้วกูเหมาหมดถ้ากูรู้อะนะ กูจะมานั่งบอกมึงทำไมเนี่ยมึงบอกกูสิถ้ากูรู้แนวทางในการซื้อหวยให้มึงถูกอ่ะกูจะไปนั่งบอกมึงทำไมกูเหมาซื้อเองไม่ดีกว่าเหรอ มึงคิดดีๆนะไอ้ประเภทคนใบ้หวยอะนะแล้วมึงไปเชื่อมันเนี่ยว่ามันสามารถบอกหวยใบ้หวยพวกมึงได้อะ ถ้าเป็นกูอะกูไม่เล่ซื้อกันเหรอกูไม่เล่ซื้อเองเหรอ ที่มึงไปนั่งอ้อนวอนขอร้องเลขเด็ดเลขเด็ดกันไปให้เขาบอกวิธีการใบ้หวยกันมึงคิดดีๆมึงไปถามการใบ้หวยเนี่ย มึงไปขอแนวทางกันเนี่ยถ้ามันรู้จริงมันจะมาบอกมึงเหรอมันไม่ไปกว้านซื้อเองไม่ดีกว่าเหรอรวยคนเดียว
ฮัลโหล เตรียมพร้อม
จอมปลวกต้องไหว้และถวายน้ำจอมปลวกเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณได้กล่าวห้ามไว้เหยียบโอ้มึงโอ้มึงไหว้สัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะ เนี่ยความปัญญาอ่อนคนไปนั่งเอาน้ำถวายจอมปลวกจอมปลวกเป็นสัตว์เดรัจฉานมันจะแดกบ้านมึงข้างหลังแล้ว แต่มึงกลับเอาน้ำไปไหว้เนี่ยนะ มึงบ้าหรือเปล่า โอ้ยปัญญาไปไหนหมดเนี่ย มันจ้องจะแดกบ้านมึงนะมึงยังเอาน้ำไปประเคนมันมันก็แดกบ้านมึงสบายเลยทีเนี้ย พระเจ้าบอกว่าการที่เราจะเดินออกจากความยึดมั่นถือมั่นในความสุขที่เราคิดว่าเป็นความสุขในโลกเนี่ยจะเดินออกยังไงพระองค์สอนที่เรามองเห็นโทษ โทษของอะไรโทษของการมีชีวิต
โทษของการมีชีวิต
ใช่พระพุทธเจ้าบอกว่าโทษของการมีชีวิตมันมีอยู่เช่น ความเจ็บป่วยได้ไข้จะซ่อนอยู่ในความแข็งแรงของเราเสมอ การที่เราแก่เนี่ยจะซ่อนความแก่เนี่ยจะซ่อนอยู่ในความหนุ่มแน่นหรือความสวยงามเสมอ และการตายเนี่ยจะซ่อนอยู่ในการมีชีวิตเสมอ มันซ่อนอยู่แต่เราไม่เคยเห็นมันเลยในขณะนี้เรายังไม่แก่กันเราก็ยังไม่เห็นความแก่ที่มันเกิดขึ้นมันจะเห็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่เรายังไม่เห็นตัวเองเหี่ยวย่นในอายุ แปดสิบ เก้าสิบ เรามองไม่เห็นแต่มันซ่อนอยู่และมันจะออกมาประจักษ์ชัดเจนในวันหนึ่งข้างหน้าแน่นอนผู้เจ้าเลยบอกว่าเราเนี่ยมองเห็นแต่ผลประโยชน์ของมันมองเห็นแต่รสอร่อยที่เรียกว่าอัสสาทะของมันแต่เราไม่เคยเห็นโทษเรียกว่าอาทินวะของมันเลย เพราะนั้นเวลาเรามอง เป็นไปได้ไหมครับพระเจ้าอาจจะเป็นเพียงแค่คน ไอ คิว สูงคนหนึ่ง และมีเวลาคิดมากกว่าเราเยอะเพราะไม่ต้องเอาเวลาไปทำงานทุกวันเหมือนเรา ไม่อะนะ กูเห็นคนไร้บ้านอะไม่เห็นต้องทำงานอะไรกูไม่เห็นเขาคิดได้แบบพระเจ้าเลย มึงใช้ตรรกะนี้ไม่ได้นะคนไร้บ้านนอนตามสะพานลอยมึงว่าเขาทำงานอะไรไม่ได้ทำงานวันวันนอนนั่ง ยืนเดินเงินจะยาไส้ยาท้องไม่มีมึงว่าเขามีเวลามากกว่ามึงไหมมากกว่ามึงแต่ทำไมเขาไม่คิดไม่เหมือนพระเจ้าอ่ะ ทำไม อี คิว ไอ คิว เขาไม่สูงอ่ะ กูเห็นบางคนเนี่ยนอนอยู่บ้านเกาะพ่อแม่แดกทุกวันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนอนนอนดูทีวีนอนดูหนังฟังเพลงมึงว่าทำไมพวกนั้นเขาไม่มีวิธีการคิดที่เหมือนพระพุทธเจ้าอ่ะ มึงคิดดีๆนะก่อนมึงใช้ตรรกะเนี่ยว่าเขามีเวลาว่างอ่ะ คิดดีๆก่อนจ้า มึงจำไว้คนว่างไม่ฉลาดคนฉลาดไม่เคยว่าง มึงจำไว้ ตรรกะมึงอะพัง เพราะตรรกะมึงมันโง่ไงเข้าใจหรือเปล่า แหมกูจะบอกให้คนยิ่งทำงานหนักเท่าไหร่แต่ทำงานหนักโดยภายใต้พื้นฐานของคำว่าความสามารถและสติปัญญา